ตัวนี้สำคัญมาก ปณิธานศึกกับยันพยัคฆ์สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ สวัสดีครับบันทึกลับสามก๊กคลิปนี้เดี๋ยวจะมาดูใต้หล้าซีซั่นใหม่กันครับ เพิ่งเข้ามาอัปเดตเข้ามาแล้วตอนนี้ก็มีทั้งหมด เจ็ดบทนะสำหรับใต้หล้าตัวใหม่ ของซีซั่นใหม่นี้เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรใหม่กันบ้างนะ ก็อย่างแรกเลยเข้ามาดูในเมืองก่อน จะมี ยุทธภัณฑ์เพิ่มขึ้นมานะครับอาคารยุทธภัณฑ์เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ข้างในนี้ก็จะมีคลังแสงกับโรงงานยุทธภัณฑ์ ตัวโรงงานยุทธภัณฑ์ ก็จะสามารถสร้าง อุปกรณ์มาใช้ได้นะก็จะมีหลอมทั่วไป หลอมขั้นสูงแล้วก็หลอมชั้นยอดตัวนี้ก็ หลอมชั้นยอดต้องจบบทที่หกก่อน หลอมขั้นสูงนี่จำไม่ได้ว่าบทที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามาตอนแรกเลยก็จะเปิดที่หลอมทั่วไปก่อนเนาะ หลอมทั่วไปก็ใช้เหล็กหล่อในการสุ่มของ แล้วก็ใช้เหล็กกล้าในการสุ่มของหลอมขั้นสูงนะ การหลอม ก็เพื่อให้ได้มาซึ่งอุปกรณ์ในการใช้งานนะ ตัว หลอมทั่วไปเนี่ยก็จะส่วนมากก็จะเป็นขั้นทองนะ มีลุงมาบ้างนะแต่ก็น้อย อ่ะพอนี้เท่านี้ก่อน อ่ะหลอมขั้นสูง นี่จะได้ลุงง่ายขึ้นนะอ่า ตัวนี้ได้ถึงสองชิ้น ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวต้องรอหลอมชั้นยอดจะได้เป็นลุงแดงหรือเปล่านะครับ ก็ของพวกนี้ก็ได้มาจากการตีมอนการทำ quest นะ แล้วก็ยังมีการหลอม หลอมตัวนี้ก็มีตัวอย่างดูตัวอย่างได้หลอมของทองมีทั้งหมดหกอย่าง หลอมลุงนี่เยอะหน่อยนะ อ่ะก็ประมาณนี้หลอมลุงก็จะมีสองขั้นนะ ดูจากขอบนะครับมีอยู่สองขั้น หลอมแดงลุงนะ ก็แดงลุงก็ประมาณนี้นะครับมีทั้งหมดเท่าไหร่ สิบสองชิ้น status ก็ประมาณนี้ อ่ะทีนี้มาดู status ของอุปกรณ์กันก่อนพื้นฐานนะก็คือ status พื้นฐาน ตัวนี้จะเหมือนกันหมดทุกชิ้น แล้วก็เอฟเฟกต์ยุทธภัณฑ์ก็จะเหมือนกัน เหมือนกันในแบบของเขานะหมายถึงว่า ถ้าเกิดว่าเป็นพัดตัวนี้ก็จะมี status ยุทธภัณฑ์เป็นแบบนี้หมดทั้งหมดนะ จะต่างกันที่สุ่ม status ตัวนี้ แดงลุงเนี่ยจะสุ่ม status ได้สามอัน ส่วนขั้นลุงเนี่ยจะมี status เพิ่มสองอัน นะ ตัวนี้ การหลอมขั้นนี้ นะ จะใช้สองชิ้นในอุปกรณ์ขั้นเดียวกันอย่างเช่นสีทองก็ใช้สีทองสองอัน สุ่มนะ ให้ได้เป็นสีทองนะ สีทองอย่างอื่นอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ เกาะเราอยากได้เกาะเกล็ดปลาเพื่ออัพขั้นนะเพื่ออัพขั้นได้นะเออ เราก็เอาพัดดาวขนนกเนี่ย มาหลอมสุ่มนะสุ่มให้เป็นเกาะเกล็ดปลา นะอย่างเช่นตัวนี้จี้หยก อยากได้เป็นพัดนะอ่ะ ก็เอาเข้ามาสุ่ม ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวสุ่มให้ดูเลยแล้วกันนะนี่ปุ๊บ เนี่ยก็จะได้เป็นกระบี่อ่ามันเป็นการสุ่มนะ เนี่ยจะสุ่มสร้างนะเออคุณภาพเดียวกันนะครับก็ถ้าเกิดว่า เป็นลุงสองอันก็จะสุ่มเป็นลุงนะครับ สำหรับการหลอมนะแล้วจะมีการหลอมประณีต หลอมประณีตก็คือการใช้ของสีเดียวกันสิบชิ้น เพื่อหลอมให้เป็นขั้นถัดไปอย่างเช่นทอง หลอมสิบชิ้นก็จะเป็นลุง ตัวนี้ดีกว่านะเอามาหลอมเป็นลุงดีกว่าเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นลุงเนี่ย น่าจะหลอมได้เป็นแดงลุงนะครับ อ่ะ โอเคเป็นหลอมเป็นแดงลุง ได้เนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่า แดงลุงจะหายากไหมทำยากไหมนะ ถ้าเกิดว่าทำยากการหลอมขั้นการเลื่อนขั้นของ อุปกรณ์ขั้นลุงเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้มาดูคลังแสงกันต่อ คลังแสงก็สามารถใส่อุปกรณ์ได้ เลเวลหนึ่งจะใส่ได้หนึ่งชิ้นเลเวลหกจะใส่ได้สองชิ้น เลเวลแปดจะใส่ได้สามชิ้น จะใส่อุปกรณ์ซ้ำกันไม่ได้นะ อ่าเพราะงั้นการป้องกันเมืองก็จะใส่อุปกรณ์อีกต่างหากนะ ก็ ทีนี้มาดูตัวนี้ก็จะมียอดกำลังพลนะเห็นไหมหนึ่งขั้นเป็นแดงลุ้งเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ ไหม แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเลื่อนขั้น หนึ่งขั้นเพิ่ม ศูนย์จุดห้า เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเลื่อนสองครั้งเนี่ยกำลังพลเนี่ยก็จะเท่ากับของแดงลุ้งแล้วนะ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผมมองว่าตอนนี้ขั้นลุ้งก็จะเลื่อนขั้นง่ายกว่าแต่เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าแดงลุ้งเนี่ยหาได้ง่ายไหมนะ จะเลื่อนขั้นได้ง่ายหรือเปล่าถ้าเลื่อนขั้นได้ไม่ยากกลางๆหาได้ไม่ยากเกินไปก็ค่อยเลื่อนขั้นแดงลุ้งนะ อันนี้แดงลุ้งจะสุ่ม status ได้สามแถว อ่าขั้นลุ้งเนี่ยสุ่ม status ได้สองแถวตัวนี้ก็จะต่างกันตรงนี้นะ นี่ status ก็สุ่มกันใช่ไหมของชิ้นเดียวกันแต่ว่า status ไม่เหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ต้องเลือกนะอยากใช้แบบไหนนะครับ อ่า ก็ต้องใช้ของ แบบเดียวกันเนาะในการเลื่อนขั้นนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้อัพเลื่อนขั้นไม่แน่ใจว่าขั้นสูงๆเนี่ย จะต้องใช้ ใช้จำนวนเยอะขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไว้รออัพแล้วเดี๋ยวหรือว่าใครอัพแล้วลองมาบอกกันดูนะครับ ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้อัพเนาะ อ่ะภายในเมืองมีอัปเดตใหม่ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ออกมาดูนอกเมืองกันบ้าง นอกเมืองมีอะไรใหม่บ้าง ที่แน่ๆเลยก็คือ มี บทเนี่ย มีเจ็ดบทนะ เมื่อเริ่มบทที่สามจบ จบบทที่สามนะ ก็จะเปิดโหมด พี วี พี ประจันบานอย่างดุเดือด ตัวนี้ก็ ช่วยเหลือกิลของเราแล้วก็ มีการจับเฉลยด้วยนะ ตัวนี้ก็คืออันใหม่เนาะที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ ช่องแคบหนึ่งช่องแคบสองโอเคแล้วก็มีการสร้างป้อมนะถ้าเกิดจบบทที่เจ็ดเนี่ยก็มีการสร้างป้อมด้วย ตัวนี้ จะลบเอฟเฟกต์ป้อมปราการแล้วก็บุกโจมตีป้อมปราการตัวนี้ก็น่าจะเป็น debuff แล้วก็ buff ประมาณนี้นะ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะแล้วก็มีการแย่งชิงคะแนนกันด้วย ถ้าเกิดว่าจบบทที่สามแล้วจะเปิดโหมด พี วี พี ก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาซึ่งน่าจะเปิดกันหมดแล้วนะครับปณิธานศึกตัวนี้ เอาไว้โจมตีผู้เล่นด้วยกัน เมืองของผู้เล่น ตัวนี้เมืองไหม้แล้วจะเห็นว่าเมืองไหม้แล้วแต่ยังต้องบุกโจมตีอยู่นะครับ อาจจะมีผู้เล่นอื่น ครอบครองอยู่ก็ได้นะ ตัวนี้เห็นไหมเฉลย ปรับเป็นเฉลยเฉลยแล้วก็จะได้พื้นที่น่าจะได้พื้นที่ตัวนี้นะ ก็พื้นที่เขียว เพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวลอง นี่ ยึดเลยเห็นไหมจะใช้ปณิธานศึกตัวนี้นะสอง แต่ถ้าเกิดว่าบุกโจมตี อ่าเรียบร้อยอ่าใส่ทหารป้องกันนะครับ ถ้าเกิดว่าบุกโจมตีจะใช้ปณิธานสี่ จะเห็นว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้ว จากเมืองเฉลยของเรา เมืองเฉลยตอนนี้ของผมอยู่ที่หนึ่งทับหนึ่งนะครับ อาอาจ อาจจะเป็นเพราะว่าเลเวล ด้วยนะถ้าเกิดว่าเลเวลเพิ่มมากขึ้น อาจจะเพิ่มจำนวนเฉลยได้นะครับ อันนี้ก็เดาเอานะ อาจจะได้แค่หนึ่งหรือ เลเวลเพิ่มขึ้นอาจจะได้เพิ่มขึ้นนะครับ อ่าทีนี้ ตัวนี้สำคัญมาก ปณิธานศึกกับยันพยัคฆ์สามารถแลกเปลี่ยนกันได้อ่าถ้าเกิดว่าจะเอาปณิธานศึกแลกเป็นพยัคฆ์ สามารถแลกได้ด้วยอัตราสองต่อหนึ่ง ปณิธานศึกสองนะยันพยัคฆ์จะได้หนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะแลกเป็นปณิธานศึก จะใช้ยันพยัคฆ์หนึ่งแลกได้ปณิธานศึกหนึ่งนะครับแต่ส่วนมากที่ผมเท่าที่แลกมาก็จะแลกเป็นยันพยัคฆ์นะเพราะว่า ยันศึกไอปณิธานศึกไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ใช้น้อยนะ ะก็สามารถ แลกเพื่อ อ มาตีทหารโจรได้นะ เพื่ออัพเมืองของเราแล้วก็หาของนะ หาเศษกุนซือนะครับ อย่าลืมมากดกอบกู้กันด้วยนะครับ เพื่อปลดล็อกเมืองเนาะเผื่อว่าจะได้ไป บทถัดไปได้เร็วขึ้นนะ ก็ถ้าเกิดว่ากำลังทหารน้อยกว่า เจ็ดพัน ก็มาตีทางขวานะ วันหนึ่งก็ตีได้ห้าครั้งก็เข้ามาตีกันด้วยนะครับ ก็ขออัปเดตไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะเอามาบอกกันเพิ่มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ